สวัสดีครับ งานผมเป็นงานการปฏิวัติ เรียกว่ามหาปฏิวัติ เป็นการปฏิวัติในระดับเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยของประเทศไทย แล้วก็ของโลกด้วย มันจะเป็นมหาปฏิวัตินะครับ เป็นงานที่ใหญ่ ใช้คำว่ามโหฬารเลย แต่ว่าคนคิดเป็นแค่คนแรงงาน และคิดคนเดียวนะโดยสามัญสำนึกของคนทั่วไปก็ คือมันไม่น่าจะเป็นอ่ะ คือคนคิดไอ้เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยของโลกเนี่ย มันจะต้องเป็นกองกำลังยิ่งใหญ่อะไรเงี้ย คนเรียนสูงเรียนนอกอะไรเงี้ยนะ ในความคิดเราเป็นเช่นนั้น แต่ว่าในความเป็นจริงในโลกความจริงนั้นน่ะ หนังสือเล่มเดียว มันปฏิวัติโลกอะแค่หนังสือเล่มเดียวนะ แค่คนทำหนังสือออกมาเล่มเดียวเนี่ย มันปฏิวัติโลกอะท่านพอจะนึกภาพออกไหม ให้นึกถึงคอมมิวนิสต์แล้วกันคาร์ล มาร์กซ์แค่เขียนหนังสือนั่นเอง คนต้องตายไปเป็นรัสเซีย 30 ล้าน จีนก็ 30 ล้าน ประเทศอื่นเป็นล้านล้านนะตายกันเยอะ แค่หนังสือเล่มตัวหนังสือแค่นั้นเองก็ทำให้โลกนี้เปลี่ยนกันเยอะแยะมากมาย เช่นเดียวกันงานผมเป็นงานระดับเดียวกับการเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัย เปลี่ยนระบบเปลี่ยนระบอบเปลี่ยน mindset เป็นงานใหญ่นั่นเอง เพราะเป็นการเปลี่ยนในระดับโลกนั่นเองและก็ในระดับยุคสมัยที่จะต้องหมดยุคยุคหนึ่งไป ยุคที่จะหมดก็คือยุคก่อนหน้านี้เป็นยุคกษัตริย์ครองเมือง พอกษัตริย์หมดยุคไปเนื่องจากเทคโนโลยีทำให้มันเปลี่ยนไปอ่ะไอ้แต่ละยุคเปลี่ยนมันเปลี่ยนเพราะเทคโนโลยีนะมันเจริญทันสมัยขึ้น แล้วเราก็เข้าสู่ยุคตัวแทนก็คือมีการเลือกตั้งแล้วมีคณะรัฐบาล แล้วเราก็ใช้มาตั้งนานแล้ว แล้วบัดนี้มันหมดยุคหมดยุคแล้วหมดยุคตัวแทนสสพรรคการเมืองแล้วและคณะรัฐบาลไม่มีต่อไปแล้ว จบยุคคณะรัฐบาลนั่นเองนะครับ เข้าสู่ยุคใหม่แล้ว ยุค AI เนี่ยแต่เพราะเทคโนโลยีมันทำให้ยุคมันเปลี่ยนนะครับ เราเข้าสู่ยุค AI แล้ว ไม่มีความจำเป็นต้องใช้คณะรัฐบาล เพราะคณะรัฐบาลนี่คือตัวแสบ ตัวถ่วง ตัวเกะกะ ความเจริญของประชาชนเป็นตัวแสบด้วยนะ เพราะฉะนั้นประชาชนไม่พึ่งพาไม่ใช้บริการรัฐบาล เพราะรัฐบาลในโลกนี่มันเล่นเกมการเมืองกัน มันเล่นเกมการเมือง แล้วความซวยตกกับประชาชน เอาประเทศล่าสุดก็คือประเทศยูเครนเนี่ยประชาชนก็ซวย แล้วตัวรัฐบาลนี่แหละมันทำให้ประเทศจากรวยก็เป็นจน จากจนเป็นรวยก็ได้ มันอยู่ที่ตัวรัฐบาล ก็แล้วแต่ว่าท่านจะได้รัฐบาลดีไม่ดีนะ แต่ครั้นี้เราต้องไม่ต้องมาเสี่ยงกับตัวรัฐบาลอีกแล้วนะโดยเฉพาะประเทศไทยไม่ต้องมาเสี่ยงแล้ว ที่นี่จะมีมาตรฐานใหม่ออกมาเลย สร้างมาตรฐานใหม่เพื่อเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยนั่นเอง จะไม่มีรัฐบาลอีกต่อไปแล้วไม่มีการเลือกตั้งแล้วมันจบยุค เพราะมาตรฐานใหม่มารองรับเทคโนโลยีนั่นเอง นะพอเราเข้าสู่ยุค AI แล้ว เป็นยุคที่ไม่ต้องใช้การเลือกตั้งแล้วไม่ต้องมีคณะรัฐบาลด้วย ใช้มือถือนี่แหละครับ กดเป็นมติของตำบลของจังหวัดของประเทศและนโยบายต่างประเทศได้เลย ไม่ว่าท่านจะอยู่ซอกเขา ขุนเขาไหนหลืบซอกไหนท่านกดบริหารได้อยู่ขั้วโลกเหนือท่านก็กดบริหารตำบลของท่านได้อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น ไม่มีความจำเป็นต้องใช้สสพรรคการเมืองและคณะรัฐบาลต่อไปแล้วมันจึงจบยุค นะไอการจบยุคนี้แหละครับ งานของผมเป็นงานที่มาทำให้จบยุค สมัย การปกครองของโลก เหมือนกับจบยุคกษัตริย์ไปแล้วเกิดยุคตัวแทนมีคณะรัฐบาลคราวนี้จะจบยุคคณะรัฐบาลแล้ว ไม่มีต่อไปแล้วไม่มีคณะรัฐบาล มีแต่ประชาชนเนี่ยมาบริหารประเทศเอง ด้วยมาตรฐานใหม่ที่ผมออกแบบให้เรียกว่า มาตรฐานชั้นสูง ของมาตรฐานของชาติ แบบชั้นสูง ซึ่งเรียกว่าสี่พิหลักไทย สี่พิหลักไทยเดี๋ยวท่านก็จะได้รู้จัก สี่พิหลักไทยนี่จะเป็นมาตรฐานที่สูงกว่ายุโรปสูงกว่าอเมริกาสูงกว่าประเทศใดๆในโลกใบนี้ มันเป็น มาตรฐานใหม่ของชาติแต่ละชาติ ที่ต้องเรียนรู้จากประเทศไทยดังนั้นประเทศไทยจะ เป็นต้นแบบโลกเลย ก็ขอเชิญชาวไทยทั้งหลายมาเป็นต้นแบบโลก ปกครองประเทศแบบ ประชาชนปกครองตนเองไม่มีรัฐบาลต่อไปแล้ว ว่าเรื่องราวเหล่านี้ที่ผมนำเสนอเป็นเรื่องที่เดินตามลิขิตของพระอริยสงฆ์ เขาลิขิตให้ประเทศ ไว้แล้ว นะส่วน ทุกวันนี้ที่เราเดินอยู่เนี่ยประเทศเราเดินไปตามลิขิตของรัฐธรรมนูญ เริ่มเดินมาตั้งแต่2475เมื่อ90ปีที่แล้ว จนบัดนี้เรายังเดินอยู่ แต่ถ้าเผื่อว่าเดินตามลิขิตของประเทศแล้วซึ่งเดินมาตั้งแต่ปลายยุคกรุงศรีอยุธยา ประเทศไทยก็เดินมาตั้งแต่ปลายยุคศรีอยุธยานะฮะ ตั้งแต่ยังไม่มีคำว่าสยามและไม่มีคำว่าไทยแลนด์เนี่ย มีแต่ศรีกรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะ ก็เริ่มเดินมาตั้งแต่ตรงนั้นแล้วก็ตรงมาตลอด แล้วเขาก็ให้ลิขิตไปแล้วถึงร.10เลย ในยุค ใหม่ที่เราอยู่เนี่ยถึงร.10วันนี้มาถึงแล้ว ก็จะต้องเกิดสิ่งใหม่ ติดตั้งของใหม่หมด ของใหม่นี่แหละมันทำให้เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัย มันก็เป็นจังหวะที่โลกมัน มีเทคโนโลยีพอดีแล้วก็เกิดจังหวะเดียวกับที่ผม บรรลุการเป็นโสดาบันธิปไตยจึงมาประกาศ นะประกาศพาประชาชนทั้งประเทศ ตื่นเป็นโสดาบันธิปไตยกันทั้งประเทศ นะแล้วก็ มาปกครองประเทศเอง นะแล้วมีทุนสำรองคนละ6 ล้าน20 ล้าน ประชาชนกลายเป็นผู้มั่งคั่งเลย มันกลายเป็นคนละเรื่องคนละโลกคนละยุคเลย ดังนั้นบ้านๆทุกบ้านน่ะ จะต้องตื่นมา เรียกประชุมลูกบ้านแล้ว ประชุมว่าต่อไปนี้บ้านแต่ละหลัง เราจะเดินตามลิขิตของ รัฐธรรมนูญเฮ้ยเราจะเดินตามลิขิตของ พระอริยสงฆ์เจ้าไม่เดินตามรัฐธรรมนูญแล้ว นะ คือเดินตามรัฐธรรมนูญน่ะมันบังคับให้คนแต่ละคน มาเลือกตั้งเข้าคูหาเลือกตั้ง นะแล้วก็กลับบ้านแค่นั้นเอง มันบังคับแค่นี้ แต่ถ้าเลือกตามลิขิตของพระอริยสงฆ์เจ้าแล้วจะให้ติดตั้งของใหม่ มาตรฐานใหม่ ซึ่งผมได้ออกแบบให้แล้วให้มาตรฐานใหม่นี้ก็คือ กำหนดให้บ้าน แต่ละหลังเนี่ย นะฮะ เป็นตัวพรรคการเมืองเลยบ้านแต่ละหลังเป็นตัวพรรคการเมือง และพรรคการเมืองมีหน้าที่ไปใช้อำนาจรัฐไง เพราะฉะนั้นพรรคการเมืองเนี่ย จึงมีคณะกรรมการของพรรค นะ คณะกรรมการของพรรคเนี่ยจะเรียกว่าขบวนกู้ชาติประจักษ์2และพรรคสมุทรทะเบียนบ้านไอ้พรรค จากครอบครัวไทยเนี่ย บ้านแต่หลังเป็นพรรคเนี่ยจะเรียกว่าพรรคครอบครัวไทยมหาอำนาจ ชื่อทางเป็นทางการนะพรรคครอบครัวไทยมหาอำนาจ ไม่ใช่เป็นครอบครัวธรรมดานะเป็นครอบครัวไทยมหาอำนาจเพราะเราจะสร้างชาติไทยเป็นชาติมหาอำนาจ โดยครอบครัวไทยเป็นผู้สร้าง แต่ทีนี้ชื่อมัน จะมีชื่อหนึ่งเพราะว่าครอบครัวบ้านแต่หลังมีสมุดทะเบียนบ้าน ก็เลยจะให้เรียกว่าเป็นพรรคสมุดทะเบียนบ้าน เพราะมันมีตัวตน มันมีตัวตนจับต้องได้ แล้วมันมีหลักมีฐานเพราะสมุดทะเบียนบ้านมัน มีชื่อของตำแหน่งบ้านแล้วมีชื่อบุคคลที่เป็นสมาชิกบ้านเพราะทุกคนที่อยู่ในบ้านมีอำนาจสามดุลก็เป็นสมาชิกของพรรคไปโดยอัตโนมัติ นะเพราะทุกคนเป็นลูกบ้านเนี่ย ก็ในเมื่อให้สมุดทะเบียนบ้านเป็นตัวพรรคท่านก็เลยเป็นสมาชิกพรรคไปโดยอัตโนมัติ ดังนั้นก็ต่อไปนี้จะเรียกว่าพรรคสมุดทะเบียนบ้าน ซึ่งคืออันเดียวกันกับพรรคครอบครัวไทยมหาอำนาจ ก็อันมาจากครอบครัวไทยนี่แหละครับซึ่ง ไม่ได้รับการดูแล อย่างดีจาก นายกถึงผู้ใหญ่บ้าน จากนายกผมผู้ใหญ่บ้านผมเทียบให้เป็นตัวพื้นที่นายกดูพื้นที่ ขวานทองประเทศไทยเป็นขวานทองดูพื้นที่ขวานทอง ก็ไม่ได้เรื่องประเทศไม่ได้เรื่อง นะ ก็พูดง่ายไม่ได้เรื่องไม่ถูกใจประชาชนเอาง่ายแล้วกัน จนกระทั่งมาถึงผู้ใหญ่บ้านก็ไม่ได้เรื่องหรอกไม่ถูกใจประชาชน นะ ประชาชน ปล่อยให้ประชาชนให้บ้านแต่ละหลังมีหนี้ครัวเรือนสูง เงินไม่สะพัด ฐานะก็จนก็ต่อไป คือพูดง่ายอยู่แบบ อยู่ในประเทศที่มั่งคั่งแต่อยู่แบบไม่สมศักดิ์ศรีกับประเทศที่มั่งคั่งเลยเพราะฉะนั้น ครอบครัวแต่ละครอบครัวก็เลยต้อง มา ออกแบบประเทศใหม่ มาสร้างความมั่นคงของตัวเองใหม่ สร้างความมั่นคงของตัวเองใหม่ ด้วยการ ใช้มาตรฐาน4 พิหลักที่ผมออกแบบนี้ประกาศต่อเวทีโลก ด้วยการทำการเมืองโลกเลยนะครับ คือครอบครัวเนี่ยไทยจะมาทำการเมืองโลก นะทำการเมืองโลกเลย ทีนี้งานที่ผมทำเนี่ย มันจึงเป็นงานคนละสายคนละแบบคนละชั้นกับที่รัฐบาลก็เป็นอยู่เขาเดินตามรัฐธรรมนูญ อันนี้ผมอยากให้ประชาชนได้แยกให้ออกให้แยกให้ได้ว่า รัฐบาลที่เป็นอยู่เนี่ยเขาทำตามรัฐธรรมนูญ ส่วนงานผมนี่ไม่ได้ทำตามรัฐธรรมนูญ ผมไม่ได้ทำตามรัฐธรรมนูญลิขิต ไอ้เรื่องเนี้ยเรื่องของบ้านแต่ละหลังเนี่ย ผมจะชี้ให้เห็นว่า ตั้งแต่นายกถึงผู้ใหญ่บ้านเนี่ยที่เขาดูแลพื้นที่ตั้งแต่ขวานทองมาเป็นจังหวัดมาเป็นตำบล มาเป็นหมู่บ้านเนี่ย เขากินเงินเดือนแต่เขาดูแลไม่ได้เรื่อง ไม่เป็นที่พอใจประชาชนประชาชนไม่ happy ประชาชนบ้านแต่ละหลังมีอยู่กันอย่างแร้นแค้น ใช้คำว่าแร้นแค้นแล้วกัน นะแต่ละครอบครัว ดังนั้น ครอบครัวก็เลยต้องคิด ที่จะ ออกแบบการปกครองตัวเองใหม่ เพราะตัวเองมีอำนาจสามดุลไงคือในบ้านแต่ละหลังอ่ะ มีอำนาจสามดุลอยู่เต็มอ่ะแต่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ มีของดีแต่ไม่ได้ใช้ไง คราวนี้จะให้ใช้ของดี คือเอาอำนาจสามดุลที่ลูกบ้านมีนะ เอามาสร้างมาตรฐานใหม่เนี่ยมาสร้างสี่พิหลักไทยเนี่ย สร้างมาตรฐานใหม่ นะเพื่อประชาชนคนไทยจะ เป็นตัวรัฐบาลไปตลอดกาลแล้วก็เลิกไอ้ตัวแทนที่เป็นสสพรรคการเมืองคณะรัฐบาลเลิกไปเลย เป็นตัวประชาชนมาปกครองประเทศเองเลย อันเนี้ยมันเป็นคนละเรื่อง คนละระดับคนละเลเวลกัน คนละงานคนละสายกัน ไม่เกี่ยวกับพวกที่เดินตามรัฐธรรมนูญนะ แล้วรัฐธรรมนูญประชาชนเป็นผู้ให้มันเกิด ประชาชนก็จะให้มันตาย ดังนั้น ที่นี่ไม่ให้ความหมายไม่ให้ค่าความหมายของรัฐธรรมนูญนะ ดังนั้นอะไรที่เกิดจากรัฐธรรมนูญจึงไม่มีความหมายดังนั้นรัฐบาลใหม่ที่เกิด ไม่ว่าจะเป็นก้าวไกลเพื่อไทย ก็ไม่มีความหมายในสายตาประชาชนไม่มีความหมายนะครับ เราไปเลือกอย่างนั้นตามหน้าที่รัฐธรรมนูญบอกให้เราไปเลือกเราก็ไปเลือกเลือกแล้วก็ไปจบเป็นเรื่องมันใครจะเป็นรัฐบาลก็ช่างมัน พอมันเป็นรัฐบาลเสร็จแล้วเนี่ยประชาชนเนี่ยเป็นเจ้าของหน้าที่ปไตยนะท่านต้องทรนงตนว่าฉันมีอำนาจสามดุลแล้วฉันจะ สร้างมาตรฐานใหม่แล้ว อย่างเงี้ยก็ประกาศสี่พิหลักเลยมันเป็นมาตรฐานใหม่ ด้วย40ล้านเสียงของท่านอ่ะ ท่านส่งใบแสดงเจตจำนงมา40ล้านเสียง ไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงรัฐธรรมนูญมันก็ไปเมื่อรัฐธรรมนูญไปรัฐบาลใหม่ก็ไปเองโดยธรรมชาติอันเนี้ยขอให้รู้ไว้ขอให้เข้าใจอย่างนี้ว่า รัฐบาลใหม่ที่เกิดมานะไม่ได้มีความหมายต่อประชาชนหรอก ไม่มีความหมายหรอกครับมันเป็นการทำไปตามรัฐธรรมนูญปี 60 มันลิขิต แต่ประชาชนเดินตามลิขิตของพระอริยสงฆ์เจ้าที่จะต้องติดตั้งของใหม่เมื่อถึงยุคร10ของใหม่ก็คือ4พิหลักนี่เอง เมื่อเราติดตั้งแล้วส่งไปแสดงเจตจำนงยืนยันแล้ว40ล้านใบ รัฐธรรมนูญมันก็ไป รัฐบาลใหม่ก็เลยไปด้วยจบ แล้วประชาชนก็เอา4อภิหลักเนี่ยสถาปนา นะสถาปนาเลยนะฮะขึ้นมาแทนรัฐธรรมนูญ ทูลเกล้าพระมหากษัตริย์ทรงลงพระบรมฤทัย ก็ประกาศใช้ ไอ้สี่พิหลักนี่แทนรัฐธรรมนูญไปเลย นะเป็นอย่างนี้นะฮะ เห็นภาพนะฮะเป็นสิทธิปกติของประชาชนที่จะทำ เป็นเรื่องปกติที่ประชาชนจะทำนะครับ ไม่ใช่เป็นเรื่องผิดปกตินะครับ ถ้าผิดปกติคือประชาชนเนี่ยอยู่เฉยๆฟังผมอธิบายแล้วเฉยเงี้ยแล้วอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญต่อไปอันนี้ผิดปกตินะครับ เพราะเราอยู่ในประเทศที่ผิด มา90ปีแล้วยังจะผิดต่อไปอีก94ปีนี่คือผิดปกตินะครับ ท่านต้องรู้นะท่านอยู่ในประเทศไทยตัวปลอมเพราะเป็นประเทศที่ใช้ประชาธิปไตยปลอมไม่ใช่ประเทศที่แท้ มาตั้งแต่คณะราษฎรแล้วเป็นประชาธิปไตยปลอม นะที่เราภูมิใจเราเป็นประเทศประชาธิปไตยแท้จริงเป็นประชาธิปไตยปลอม เพราะฉะนั้นเราไม่ใช้ เรามีประชาธิปไตยที่สูงกว่าประชาธิปไตยปลอมเราเป็นประชาธิปไตยชั้นสูง เราจะประกาศใช้ต่อเวทีโลกเลยนะเพราะฉะนั้นเราจะทิ้งหมดไอ้ประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยปัจจุบันนี้ทิ้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เริ่มต้นประเทศไทยตัวจริง เพราะประเทศปัจจุบันคือประเทศตัวปลอมปลอมมาตั้งแต่คณะราษฎรปกครอง เพราะนั้นเราจะทิ้งของปลอมประเทศไทยปลอมสร้างประเทศไทยตัวจริงพาคนไทยทั้งประเทศไปพบประเทศไทยตัวจริง แต่ก่อนจะพบได้ท่านต้องเป็นโสดาบันธิปไตยต้องดูคลิปวิดีโอผมจะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตยแล้วก็สมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัยส่งใบแสดงเจตจำนงมาทุกคนเมื่อได้40ล้านใบใบแสดงเจตจำนงก็ไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงรัฐธรรมนูญก็ตกรัฐบาลใหม่ก็ไป เราก็เอาสี่พิหลักเราประกาศไปใช้แทนเพราะเราประกาศใช้ต่อเวทีโลก ก็มาเอาสี่หลักมาใช้เพื่อให้โลกได้เห็นว่านี่คือการปกครองแบบใหม่ที่ประชาชนปกครองตัวเองได้แล้ว ตามสี่พิหลักไทยเนี่ย อันเนี้ย ดังนั้นประชาชนทุกคนต้องทำเมื่อฟังผมพูดแล้วต้องทำปฏิบัติตาม จึงจะเป็นโสดาบันธิปไตยแต่ถ้าท่านฟังแล้วเฉยๆไม่ปฏิบัติตาม นี่แหละคือสิ่งผิดปกติครับ สิ่งผิดปกตินะไม่ใช่ปกตินะครับ สิ่งปกติคือประชาชน ต้อง ทิ้งประเทศไทยถูกปลอม เพราะมันเป็นสิ่งไม่มั่นคงเราจะสร้างความมั่นคงตัวเองอันเนี้ยคือสิ่ง ถูกต้องสิ่งปกติเพราะมีความไม่มั่นคงเกิดขึ้น เหมือนไฟมาลนก้นท่านทำไงท่านต้องหนีต้องหลบใช่ไหมเหมือนกันความไม่มั่นคงมาท่านก็ต้อง เลิกต้องไม่เอาต้องปกป้องอะไรเงี้ยท่านก็ต้องทำแสดงการปกป้องเลยครับ ถ้าท่านไม่แสดงนี่แสดงว่าโอ้โห ไม่ใช่คนไทยอ่ะไม่ใช่คนไทยตัวจริง นะเพราะฉะนั้นแจ้งให้ตื่นรู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองได้แล้ว เพราะฉะนั้นรีบเร่งเรียนรู้คลิปของแอดธรรมธิปไตยเพื่อเป็นโสดาบันธิปไตยทุกท่านครับ นะ ขอเชิญครับตื่นเป็นโสดาบันธิปไตยเป็นประชาชนคนไทยตัวจริงกันได้แล้วนะเลิก โง่งมงายอยู่ในประเทศไทยถูกปลอมมาถึง90ปีก็เลิกได้แล้วนะครับ นะถึงเวลาที่จะต้อง เกิดใหม่ตามยุคร10ยุคสกาวิไล ยุคติดตั้งของใหม่ ใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุขสกาวิไล นั่นคือ ตัวตนประเทศไทยที่แท้จริงจะไปเป็น และประกาศต่อเวทีโลกด้วยบทบาทอันนี้ที่ผมเตรียมไว้ให้แล้วขอเชิญเข้าเรียนรู้คลิปต่างๆของแอดธรรมาธิปไตยครับผมแอดธรรมาธิปไตยยินดีต้อนรับทุกท่านสวัสดีครับ